เจ้าอ้วน เจ้าขาว แล้วก็ สองขานะครับผมนะก็มาส่งพี่สิงห์นะครับผม พี่สิงห์ก็เดินทางกลับอุบลวันนี้นะครับผมนะก็ รู้สึกเสียใจเหมือนกันครับผมนะก็แต่นี่ก็ขอให้แกเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมนะ มาส่งนี่แจววันเจี๊ยบก็มาครับผม
มาส่งเด็กๆครับ
นะ ใจหายเหมือนกันเนาะเจ้าเนาะ ใจหายเหมือนกันเรา
หายไปไหน
เสียดายการได้
ลุงพะลงก็มาส่งเพื่อนเขาด้วยครับลุงพะลงนี่
ข้างหน้านั่งไหน
ฮะที่นั่งตรงไหน
นั่งหน้าพี่
สามเลยเหรอ
สามเลย สามสบาย
ได้ใช่ไหม
ได้
มีพี่สิงห์ครับผม
พี่สิงห์นั่งหลังก็ได้
เดินทางปลอดภัยนะพี่สิงห์
ไม่ถ้าไม่ร้อนน่ะ เวลาถ้าอากาศหนาวมาผูกเปลนอนได้
ไม่
ได้ เนาะ เปนอนเบิ่งเด็กๆเนาะ
นี่หมอก็มาส่งน้องๆด้วยครับหมอ
แล้วพี่ต้องเอาของอื่นอีกไหมครับหรือว่า
ของมีไหม
ครับผม
ของอะไรลูก
เอามาไหม
ไม่ของพี่เขาทุกแค่นี้หรือว่าไปรับ
เดี๋ยวนี้ผมไอของที่กลับโรงงาน
อ๋อ ไม่
เอามาเนี่ย
คือไอ้นี่ต้องปิดหมดเลยใช่ไหม
ไปให้หมดเลย
ปิดเฉพาะนี่
ปืนไงปืนยาว
ก็พี่ก็นั่งหลังก็ได้
เอาไปทำไม
ต้องผูก
ไม่ถ้าพี่จะนั่งหลังก็ได้
เลย
ลมเข้าได้อยู่
พี่แจ๋ว
เอามาให้หมดอะไรที่อยู่
ปืนพี่ให้แกไปก่อน
ไอ้ปืนไม่ต้องเอามา
อาหารกระป๋อง
ไอ้สิงไว้เลย
ถุงรองเท้าอะไรเนี่ย
นี่ครับ พี่อ้วนก็มาส่งไอ้อ้วนเหมือนกัน นี่ครับมาส่งเด็กๆครับผมนะเดินทางอ้วนเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้ออ้วนเด้อไปอยู่อุบลเด้ออ้วนเด้อ ไอ้ขาว ขาวเออ เดินทางปลอดภัยนะ
อ้วน
ไอ้สองขา สองขาเออ นี่สองขาก็ เดินทางเหมือนกันครับผมนะ
อ้วน
เอาตัวเล็กมาขอให้มากเลย
เดี๋ยว
เอาลูกกลับแล้ว
ไปได้ เคยนั่งอยู่
ครับมาส่งเจ้าอ้วนมาส่งพี่สิงห์ กลับอุบลครับผม มาหลายคนอยู่ครับมาส่ง น้องๆก็มาส่ง
ไม่แกมีเป้ไงผูกแก
หลวงตาก็มาส่งเหมือนกันครับผม ก็มาส่งบักอ้วน ไอ้ขาวสองขาครับสองขาก็ มี คนอุปถัมภ์ไปแล้วนะครับผมเห็นว่าเป็นคุณนายพันคุณนายในพลนะครับอุปถัมภ์ไปเลี้ยงนะครับผมนะเจ้าสองขานะครับผม ส่วนเจ้าอ้วนกับเจ้าขาวก็ ไปอยู่อุบลครับผมไปอยู่อุบลกับพี่สิงห์ นู่นเจ้าดุร้ายนะครับผมนั่นกำลังทำรังอยู่ครับผมนู่นพี่น้องเห็นอะไรไหมครับผมนู่น นะครับโตครับผม โตจะมาทำรังครับผมนู่นอยู่บนนู่นนะครับผมอันตรายครับผม เจ๋วก็มาส่งด้วยครับผม เจ๋ววันเจี๊ยบ
แจ๋วก็ชุบน้ำไปปลูก บนกรงให้เด็กๆครับ
ใจหายเหมือนกันนะเจ๋วเนาะ
ใช่ครับใช่
อยู่ด้วยกันธรรมดา เด็กๆก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดินทางกับอุบลครับผม มี เจ้าขาวเดินทางกับอุบลแล้วไอ้อ้วน
เอาแล้วเนาะเดี๋ยวเก็บก่อนโอ้ย
ไม่รู้จะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง
พี่ไม่ก็
ไม่มี
ไปช่วยครับผม
ไปดิ ไปดิ
มาส่งเจ้าอ้วนครับผม ทางปลอดภัยเด้อ โชคดีโชคดี ขาเอ้ยส่งขา ส่งขาด้วยครับผม นู่น นี่ส่งขาเอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
จะอ้วนจะอ้วน
เจ้าอ้วนด้วยเจ้าหมก
สีหมอก
สีหมอก
กันอยู่บนเท่า อยู่โรงพยาบาลแต่กับไปเล่นน้ำมันหน่อย
มาเล่นใหม่
โชคดีโชคดี
โชคดีมีชัยตอนนี้ก็ได้ส่งพี่สิงห์
โอ้โหอวยพรเพื่อนแค่นั้น
นี่
ไหนหลวงพี่นี่มนต์
ด่าล่วงให้ป้อนก่อนด่าล่วง
พี่สิงห์เดินทางแล้ว
แม่ยี่
พี่สิงห์เดินทางปลอดภัยครับนี่มาส่งพี่สิงห์นะครับผม
โอเคเนาะเดี๋ยวคอยกลับมาใหม่
ครับครับ นอนไปสบาย
หลวงตาให้พรหลานนะที่ล่ะ
นะ บ๊ายบายเด้อขอจะเมื่อกันเด้อ
ไปไปไป
พอกันอยู่บนเท่า
โชคดีโชคดี
ออกมาออกมา
ออกมาใช่ไหมโอ้
ไปครับ
โชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยครับ
เดี๋ยวพอกันอยู่บนละเฮาครับ
โชคดีเด้อโชคดีมีชัยที่บ้านเวยพรให้
โอ้ยยังอยู่
ไอ้วันเจ้าจะไปมืด
นี่ครับผม
ไป
โอเคครับผม
ไปเฮ้ย
เดินทางโชคดีพี่สิงห์
เดี๋ยวมันโทรมา พอไปหาอยู่พูด
ปิดประตูจะครึ่งดาเผื่อนอนหลับ
ไม่เป็นไรได้อยู่แล้ว
เพื่อนพี่ๆน้อง
จริงเขาจะให้นั่งหน้าแต่ว่า
พี่คะจะเอาเบอร์ไว้เผื่อพี่จะจองซื้ออะไร เบอร์หนูพี่เอาไว้ก็ได้
พี่อยากให้จอดรถก็โทรไปพี่ปวดเยี่ยว พี่อย่ามาชักเลยเยี่ยวท้ายรถนะข้างหลังถ่ายไว้นะ
เดี๋ยวพี่ผมแกมา
080
โอเคพี่สิงห์บ๊ายบาย โชคดีโชคดีพี่สิงห์ไปแล้วครับผม